คลิปนี้จะอธิบายวิธีการนำเข้าข้อมูลผู้เช่าด้วยไฟล์ Excel นะคะ ก่อนอื่นให้ท่านเตรียมข้อมูลในไฟล์ Excel ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยเรียงตามรูปแบบนี้นะคะ จะมีไฟล์ตัวอย่างให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เวลาเตรียมไฟล์นะคะ ก็ให้เรียงข้อมูลตามรูปแบบไฟล์ตัวอย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้ห้ามเว้นว่างนะคะ ให้ใช้เลขบัตรประชาชนของผู้เช่านะคะ ตามด้วยตัวคำนำหน้าชื่อนะคะ ส่วนรหัสผู้เช่านะคะ ให้เว้นว่างไว้ได้เลยในช่องนี้นะคะ แต่ว่าให้มีคอลัมน์มาไว้นะคะ เดี๋ยวระบบตอนที่นำเข้าเนี่ย ระบบจะเป็นคนรันเลขให้นะคะ ว่ารหัสผู้เช่าคือรหัสอะไรนะคะ ช่องนี้เว้นว่างไว้ได้เลยนะคะส่วนคำนำหน้าชื่อนะคะ สามารถเว้นว่างไว้ได้ หรือว่าจะใส่คำนำหน้าชื่อที่มีในระบบก็ได้นะคะ โดยท่านสามารถดูในระบบก่อนได้นะคะ ว่ามีคำนำหน้าชื่ออะไรบ้างนะคะ เข้าไปดูที่เมนูงานประจำวันข้อมูลผู้เช่านะคะ ในตรงรายละเอียดผู้เช่าตรงนี้นะคะ ลองคลิกดูได้นะคะว่ามีคำนำหน้าชื่ออะไรบ้างที่ใช้ได้นะคะ มีนายนางนางนางสาวบริษัทหจกนะคะแล้วก็มีเด็กหญิงเด็กเด็กชายนางสาวนะคะ ตรงนี้สามารถใช้ได้นะคะ โดยเวลาพิมพ์นะคะ ให้พิมพ์เหมือนกับในข้อมูลที่มีนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเว้นวรรคหรืออะไรที่ไม่ไม่เหมือนกับคำนำหน้าที่มีอยู่นะคะ ก็จะนำเข้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาเลือกอีกทีหนึ่งในในโปรแกรมนะคะ หลังจากที่นำเข้าเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากให้นำเข้าแล้วกำหนดค่าในโปรแกรมทันทีนะคะ ก็ให้พิมพ์เหมือนกับในข้อมูลเลยนะคะ ว่าคำนำหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะมากำหนดในโปรแกรมอีกทีก็เว้นช่องว่างไว้ได้นะคะ ตรงคำนำหน้าชื่อนะคะ ตัวเลขบัตรประชาชนนะคะ สามารถกำหนดได้ สิบสาม ตัวอักษรนะคะ แล้วก็กำหนดชื่อนามสกุลนะคะของผู้เช่านะคะชื่อนะคะสามารถกำหนดได้ สามสิบ ตัวอักษรนะคะ นามสกุลได้ สามสิบ ตัวอักษรนะคะ ตรงนี้ก็ให้ใส่เอาไว้อย่าเว้นว่างนะคะ ที่อยู่สามารถเว้นว่างได้นะคะ มีที่อยู่ให้ใส่ได้สองช่อง ถ้าเกิดที่อยู่ของลูกค้ายาวนะคะ ที่อยู่หนึ่งได้หนึ่งร้อยตัวอักษรนะคะ ที่อยู่สองก็ได้หนึ่งร้อยตัวอักษรนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าใส่ที่อยู่หนึ่งแล้วยาวเกิน ก็ให้มาต่อที่ที่อยู่ช่องสองนะคะต่อไปก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ใส่ได้ สามสิบ ตัวอักษรนะคะ ซึ่งสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งเบอร์นะคะ สามารถใช้ลูกน้ำคั่นเบอร์แรกแล้วก็ใส่เบอร์ที่สองได้นะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ อีเมลจะใส่หรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ จะใส่หรือไม่ก็ได้นะคะสำหรับเก็บเป็นข้อมูลของลูกค้านะคะ ตัวที่สำคัญที่จะต้องใส่ก็คือเลขบัตรประชาชนนะคะ ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ จะใส่หรือไม่ก็ได้นะคะ ส่วนตัวรหัสผู้เช่าให้เว้นว่างไว้นะคะคำนำหน้าชื่อถ้าจะใส่ก็คือให้ตรงกับในโปรแกรมที่มีนะคะ ถ้าไม่มีก็ให้เว้นว่างไว้นะคะ ไฟล์ Excel ที่จะสามารถนำเข้าได้นะคะ จะต้องเป็นนามสกุล .xls นะคะ ก็ให้ท่านเซฟเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล เอส ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำเข้าได้นะคะ โดยก่อนที่จะนำเข้านะคะ ให้ปิดไฟล์ Excel ก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะนำเข้าไม่ได้นะคะ เราต้องปิดฟอร์มไฟล์ Excel ทิ้งไปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะลองนำเข้าให้ดูนะคะ วิธีการนำเข้านะคะ ให้ท่านเข้าไปที่เมนูของผู้เช่าก่อนนะคะ เข้าไปที่เมนูงานประจำวันข้อมูลผู้เช่านะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีเมนูหน้าที่พิเศษนะคะ ให้ท่านคลิกที่หน้าที่พิเศษ แล้วก็นำเข้าข้อมูลผู้เช่าจากไฟล์ Excel นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราลองเช็คที่แถบข้อมูลที่นำเข้าว่ามีข้อมูลค้างอยู่ไหม ถ้ามีข้อมูลค้างอยู่ให้กดล้างข้อมูลก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่มนำเข้าข้อมูลนะคะ เลือกด้านบนนะคะ Import Form ให้เลือกเป็น เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอส Excel นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ Source File Name นะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Browse ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกไปที่ File Name นะคะ ตรงนี้เราตั้งชื่อว่าตัวอย่างไฟล์นำเข้าข้อมูลผู้เช่า Excel นะคะ เสร็จแล้วกด Open มานะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Next นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีข้อมูลของผู้เช่าในไฟล์ Excel ที่เราจะนำเข้านะคะ ปรากฏในตารางนะคะ ให้ท่านทำการ skip row นะคะ ถ้าเกิดบรรทัดไหนมันเป็นหัวข้อหรือว่าข้อมูลที่เราจะไม่ได้ใช้ในการนำเข้านะคะ เนื่องจากตรงนี้มันมีชื่อหัวข้อนะคะ กับมีหมายเลขของจำนวนอักขระอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเว้นไว้สองบรรทัดที่จะไม่นำเข้านะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ มีทั้งหมด สี่ รายการที่จะนำเข้านะคะ ตรงนี้เราก็เลย skip row นะคะ ให้ใส่เป็นสอง ก็คือเราจะข้ามไปสองบรรทัดที่จะไม่นำเข้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็ให้ท่านกดปุ่ม Control ที่แป้นคีย์บอร์ดค้างเอาไว้นะคะ ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล นะคะ กดค้างเอาไว้นะคะ แล้วก็กดหัวคอลัมน์ของข้อมูลนะคะ กด A B C D E F นะคะ G H I J นะคะ ให้มันครอบให้ให้เรียงกันอย่างนี้นะคะ อย่ามีช่องว่างนะคะ พอกดแล้วก็แล้วก็ปล่อยปุ่ม ซี ที อาร์ แอล ได้นะคะ แต่ระหว่างที่กดค้างเอาไว้เนี่ย จนครอบหมดเนี่ย กดค้างไว้นะคะ กด ซี ที อาร์ แอล ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มคอลัมน์หัวตั้งแต่ A ถึง J นะคะ พอครอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่มลูกศรลงนะคะ ถ้าเกิดกดปุ่มลูกศรลงแล้วนะคะ มันจะมีปุ่ม next ขึ้นมานะคะ ก็ให้ท่านกดปุ่ม next ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็กดปุ่ม next อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงช่องนี้นะคะจะมีคำว่า available available column นะคะ ให้ท่านเลือกคำว่า citizen ไอ ดี นะคะ แล้วก็เลือกปุ่มที่สองนะคะ ย้ายย้ายจากช่อง available column นะคะ มาที่ key column นะคะ ให้เลือกเป็น citizen ไอ ดี นะคะ ย้ายมากดปุ่มที่สองตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรง add type ตรงนี้เลือกเป็น insert นะคะ ตรงนี้เลือกเป็น insert all นะคะ แล้วก็กดปุ่ม execute ค่ะ จะขึ้นว่า import finish นะคะ ก็ให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฟอร์มออกมานะคะ ตรงนี้ก็ถามว่าต้องการปิดใช่ไหม ก็ตอบ yes นะคะ ก็จะมีข้อมูลที่นำเข้านะคะ เข้ามาอยู่ในแท็บข้อมูลที่นำเข้าตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มสร้างข้อมูลลูกค้านะคะ ถ้านำเข้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี dialog นะคะ ข้อความขึ้นมาว่านำเข้าข้อมูลหมดแล้ว ก็ให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ แล้วก็ปิดเลิกงานนะคะ อ่า สังเกตเห็นว่าตัวของข้อมูลเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วนะคะ มีสี่รายการด้วยกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ระบบจะรันรหัสของผู้เช่าให้อัตโนมัตินะคะ เราสามารถคลิกไปดูรายละเอียดของผู้เช่าคนนั้นได้นะคะ ก็เลือกที่ผู้เช่าแล้วก็คลิกที่แท็บรายละเอียดผู้เช่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เราใส่ในไฟล์ Excel นะคะ เข้ามานะคะ ตรงฟอร์มอื่นๆนะคะ หลังจากที่เรานำเข้าแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถแก้ไขต่อได้ สมมติว่าเราจะ Copy ข้อมูลบัตรประชาชนไปไว้ที่เลขที่ผู้เสียภาษีก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มที่อยู่ หรือว่าใส่รูปภาพของลูกค้า หรือว่าจะใส่อีเมล หรือว่าแก้ไขเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ ถ้าเกิดทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าต้องการลบผู้เช่าคนไหนนะคะ ก็ให้คลิกที่ผู้เช่าที่ต้องการลบนะคะ แล้วก็ไปที่คลิกที่แถบรายละเอียดผู้เช่าแล้วกดปุ่มลบได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลของผู้เช่านะคะ